โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ <coughs> วันนี้ผมจะมาทำนะครับ เอ่อ legend ของ อโฟ อโฟไดนะครับ ด่านที่ แปด นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเล่นผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมา rerun ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ไปกันครับ โอเคครับ ตัดมาในเกมนะครับ turn แรกเมื่อกี้ผมลืมอัด <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวพาดูขั้นตอนการไล่โจมตีนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับ อันนี้ผมมาถึง turn ของเอ่อโฟโฟไดแล้วนะครับ ในด่านนี้นะครับ ตัวโพไซดอนนะครับ เขาจะตีไม่ค่อยเข้านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องดูด damage เข้าไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูตามนี้ไปเลยนะครับ ฝั่งเขามีตัวโจมตีเป็นเวทนะครับ ที่หลักๆนะครับ ต้องภาวนาไม่ให้จูนเป็นอะไร เอ้ยเอ่อ มารีนเป็นอะไรนะครับ มันค่อนข้างจะใช้ดวงหน่อยนะครับ ตาอันเกมนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ตัวหลักๆผมจะเป็นตัวมารีนเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวเดียวที่ skill หมู่ได้นะครับ ผมจะให้เขาเป็นตัวหลักไว้ครับ พยายามฆ่าตัวที่ทำให้ติดสถานะก่อนนะครับ ซึ่งตามจริงเราควรฆ่าเอ่อตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ <coughs> เพราะว่านอกนั้นก็นอกจากโพไซดอนก็จะมีแค่เอ่อกฤษณะนะครับกีโอกฤษณะนะครับ ที่เป็น damage แรงๆนะครับ ด่านนี้จริงๆก็ไม่ค่อยยากเย็นอะไรหรอกครับ แต่ <coughs> ความสำคัญของด่านด่านนี้นะครับ อยู่ที่ความเร็วที่เราควรจะจัดลงนะครับ เราจะต้องให้ความเร็วของตัวแรกเรานะครับ ช้ากว่า <coughs> ช้ากว่าซีดากอนนะครับ คานอนนะครับ เพราะว่าตัวคานอนเนี่ย เขาจะมีความสามารถที่พิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเขาสามารถขังได้นะครับ แต่ ในในหน้าที่นี้นะครับ การขังของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะ fix ตัวนะครับ เขาจะขังตัวที่เร็วที่สุดของเราก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การแก้ทางนะครับก็คือทำให้ตัวแรกของเราช้ากว่าเขาแค่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตานะครับ เพื่อที่จะไม่โดน damage ของ skill ของเขานะครับ หวังว่าจะเข้าใจนะครับ เพราะมันไม่ได้เข้าใจยากอะไร เราแค่ทำความเร็วให้ อยู่ในพอเหมาะ กับด่านนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ดู damage ไปเรื่อยครับ ถ้าด่านนี้เนี่ยคนเข้ามาเล่นแบบใหม่ๆเนี่ยอาจจะงงนะครับ เพราะว่าจะทำยังไงดี ทำยังไงดีนะครับ คือเราจะต้องดูด damage เข้ามาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ หลักๆก็คือเรื่องของความเร็วอะครับ ที่ต้อง จัดให้ดีก่อนที่จะมา fight ครั้งนี้นะครับ โอเคครับ ผมจะเริ่มไล่เก็บแล้วนะครับ โพไซดอนด่านนี้จะอึดเป็นพิเศษนะครับ เราก็ดูด damage เข้าไปเรื่อยๆครับ คือ โพไซดอนเนี่ยข้อข้อเสียข้อเสียที่เราเวลาเจอมันนะครับ ถ้าเราฆ่ามันไม่ตายให้หมดครับ มันจะปลุกมาเรื่อยๆนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เราต้องแต่ความจริงเราต้องเก็บตัวมันก่อนนะครับ ซึ่งในนาทีนี้นะครับ ตัวที่ผมเคยลองมาหลายตัวแล้วครับ ที่ทำ damage ได้ดีๆนะครับ ก็จะเป็นชูล่านี่แหละครับ ที่จะทำ damage ได้ดีและเยอะที่สุดนะครับ คือถ้าโพไซดอนติด skill นี้ปุ๊บก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วนะครับ เก็บโพไซดอนให้เร็วที่สุดนะครับ เขาค่อนข้างจะอึดมากๆเลยนะครับ ต้องระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมต้องดูด damage ตัวพวกนี้มาหน่อยครับ ตัวซ้ายกับขวาเขา ค่อนข้างจะมี damage สูงเหมือนกัน พยายามอย่าให้คานอนเขาเปลี่ยนเป็นซากะนะครับ ถ้าเขาเปลี่ยนเป็นร่างซากะเมื่อไหร่นี่เราจะซวยทันที เพราะว่าค่อนข้าง damage จะแรงเลย เอาโพไซดอนให้ล้มก่อนนะครับ อีกประมาณสองเทิร์นผมว่าน่าจะล้มละ ไม่น่ายากนะครับด่านนี้ ถ้าเราจัดความเร็วได้ถูกต้องนะครับ ความเร็วของตัวแรกของเรานะครับ จะต้องช้ากว่าคาร์ดอนหนึ่งหน่วยก็ได้นะครับ ขอแค่ช้ากว่านะครับ แล้วก็ลำดับ <coughs> line up นะครับ ต้องประมาณนี้เลยนะครับ ให้จูนอยู่ก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับโอเคครับ หลังจากนี้ข้อควรระวังเลยนะครับ คือ <coughs> หลังจากโพไซดอนตาย <coughs> ตายลงไปนะครับ ทีเนี้ยตัวที่จะทำสร้างปัญหาให้เราเนี่ย มันก็จะเป็น เอ่อ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนชื่ออะไร ไซเลนโซเลนนะครับ เขาจะ <coughs> เขาจะทำให้ทีมเราหลับนะครับ ตัวปัญหาตัวที่สองก็คือตัวนี้นะโอเคครับ ไม่เป็นไรครับ นะครับ สามหมื่นนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ค่อนข้างจะแรงนะครับ ต้องระวังนะครับหลังจากนี้ก็ไม่น่า <coughs> ไม่น่าจะยากแล้วนะครับ น่าจะสบายๆแล้วฟาดเล่นไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ยากละโอเคครับ จบไปนะครับ ด่านนี้นะครับ ปัญหามันจะอยู่ที่เรื่องของความเร็วนะครับ พยายามควบคุมความเร็วให้ดีที่สุดนะครับ พยายามควบคุมให้มันได้ตามตำแหน่งแบบประมาณนี้เลยนะครับ มันจะเป็นผลดีนะครับ <coughs> โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมทำ อ่า ด่านที่แปดไว้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลงด่านสุดท้ายนะครับ ด่านที่เก้านี่ค่อนข้างจะยากแบบแทบที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเคยทำสมุดมานะครับ ค่อนข้างที่จะยากมากจริงๆ โอเคครับ แต่ว่าผมว่าสบายๆครับ ไม่ยากครับ สำหรับผม ผมเป็น King of เอ่อ Dungeon นะครับ ไม่น่ายากครับ ระดับคือคนที่จะเล่นเกมนี้ค่อนข้างที่จะต้องเป็นคนที่มีการวางแผนการวาง line up การจัดรูปแบบนะครับ ซึ่งมันเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของการที่จะผ่านดันนะครับ สำหรับคนที่เล่นเกมนี้ไม่น่ายากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไงผมฝากกด ไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไงผมจะทำด่านสุดท้ายมานะครับ ด่านที่เก้านะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ